ถ้าเราต้องการที่จะวิ่งเพื่อเอาเวลาดีๆเนี่ยไปยื่น Qualify Boston Marathon ต้องทำยังไงนะครับ ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังแล้วกัน 10 ปีที่แล้วนะครับ ผมไม่เคยมีความคิดเลยนะครับว่าผมจะวิ่งมาราธอนเพื่อเอาเวลามาราธอนเนี่ยไปยื่น Qualify Boston Marathon ได้สำเร็จนะครับ มันอาจจะเป็นไปได้ว่า 10 ปีที่แล้วเนี่ยเวลาที่ผมต้องใช้กับมันเนี่ยมันค่อนข้างโหดมาก ตอนอายุ 40 ต้นๆเนี่ยมันต้องใช้เวลาต้นๆน่าจะประมาณ 3 ชั่วโมง 10 ประมาณเนี้ย3ชั่วโมง 10 ซึ่งตรงนั้นเป็นอะไรที่มันไกลเกินตัวมากๆนะครับ หลังจากนั้นก็ไม่เคยมีความคิดเลยนะครับว่าเราครั้งหนึ่งเราจะวิ่งมาราธอน ทำเวลายื่น Qualify Boston Marathon สำเร็จนะครับ Boston Marathon เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นความใฝ่ฝันของนักวิ่งมาราธอนหลายๆคนนะครับเพราะว่ามันเป็นรายการ major ซึ่ง challenge มากนะครับ ต้องเอาทำเวลาวิ่งมาราธอนดีๆ เพื่อเอาไปยื่นสมัครวิ่งในรายการบอสตันมาราธอนซึ่งเป็น1ใน 6 รายการ major นะครับของโลกนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าใครศึกษาลงลึกๆดีๆเนี่ยครับเวลาที่เอาไปยื่น Qualify Boston Marathon เนี่ยไม่ได้โหดเท่านิวยอร์กมาราธอนไม่ได้โหดเท่า โตเกียวมาราธอนแต่ความโหดของมันก็คือว่าไอ้โตเกียวมาราธอนหรือว่านิวยอร์กมาราธอนเนี่ยถ้าต้องใช้เงินนะครับไม่ได้ใช้เวลาไป qualify ถ้าต้องใช้เงินเนี่ยมันใช้เงินไม่ได้เยอะมาก แต่ถ้าบอสตันมาราธอนเนี่ยถ้าเราเวลาเรา qualify ไม่ดีไม่ผ่านเนี่ยครับ มันใช้เงินประมาณ10,000เหรียญตัวเลขกลมๆประมาณเนี่ยถ้าอัตราแลกเปลี่ยนดอลลาร์ตอนนี้ก็ประมาณ 400,000 ใกล้ๆ 400,000 เลยแหละ อันนี้ไม่ใช่ค่าสมัครนะ charity เฉยๆ เพื่อให้ได้วิ่งบอสตันมาราธอนอย่างเวลาที่ผมวิ่งบอสตันมาราธอนในอายุ 50 ถึง 54 เนี่ยใช้เวลา 3 ชั่วโมง 25 นะครับ แต่ผมวิ่งได้ประมาณ 3 ชั่วโมง 12 นาที 49 วินาทีอะไรประมาณเนี้ยก็ผ่านเวลาที่เขาต้องการเนี่ยประมาณสัก 12 นาทีกว่าๆตอนนี้ผ่านมาหลายเดือนแล้ว ผมวิ่งจบเวลานี้ตั้งแต่เดือนมกราแล้ว อันนี้ผ่านมาประมาณ 3 เดือนแล้ว ก็ค่อนข้างตกผลึกแล้วว่า ถ้าเราต้องการที่จะวิ่งเพื่อเอาเวลาดีๆเนี่ยไปยื่น Qualify Boston Marathon ต้องทำยังไงนะครับ ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังแล้วกัน มันค่อนข้างละเอียดนะครับ มีเท่าที่ผมคิดเนี่ยมันมีอยู่ 14 ข้อที่สำคัญ ข้อแรกเนี่ยเราต้องรู้ต้นทุนตัวเองก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่ตำแหน่งไหน เราอยู่ที่ pace ไหน ความเร็วตอนนี้เราห่างไกลจากมันมากเนี่ยเราก็ต้องวางแผนระยะยาว อาจจะเป็นปีปีหนึ่งหรือ 2 ปี ดูว่าเวลาที่เราต้องการเนี่ยมันห่างมากน้อยขนาดไหน อย่างตอนที่ผม ตั้งใจที่จะยื่น Qualify Boston Marathon เนี่ยเวลาผมห่าง จากมันแค่ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดตัวเลขกลมๆอาจจะแถวๆ 20 นาที 20 นาที ซึ่งผมคิดว่าผมใช้เวลาปีหนึ่งน่าจะได้อยู่ แต่ถ้าใครห่างจากเวลาเนี้ยเป็นชั่วโมงอ่ะผมว่าปีหนึ่งอาจจะไม่พออาจจะต้อง ใช้เวลาเตรียมตัวมากกว่านั้น อันนี้ก็คือข้อแรกสำคัญมากต้องรู้ต้นทุนตัวเองจะได้เตรียมการถูก ถ้าเวลา qualify ของเราเนี่ยมันห่างมากๆผมว่ามันยากถ้าเราไม่เตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆอันนี้ข้อหนึ่งนี่สำคัญมาก ทีนี้จากข้อ1ปั๊บเนี่ยมันก็มาต่อข้อที่ 2 ข้อที่2เนี่ยเราก็พอรู้ต้นทุนตัวเองปั๊บเนี่ยเราก็จะกำหนดได้ว่าเราต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการซ้อม โดยทั่วๆไปถ้าเรามีตารางซ้อมที่ดี ทุกๆ 1 เดือนเนี่ยครับอย่างของผมเนี่ยทุกๆ 1 เดือนเนี่ย pace ของผมจะเร็วขึ้นประมาณอย่างน้อย 5 วินาที ถ้าใครทำตารางซ้อมถูกแล้วก็มีการปรับท่าวิ่งไปด้วยในระหว่างการซ้อมเนี่ยมันก็จะแต่ละเดือนเนี่ย พัฒนาการมันก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆ ผมจะใช้หลักการแบบนี้ผมจะใช้ตัว heart rate ในการวิ่ง 60 นาทีเป็นตัวกำหนด นะครับ ทุกๆ เดือนเนี่ยผมจะมีการ test 1ครั้งที่ heart rate เฉลี่ยในการวิ่ง 60 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงนะครับที่ heart rate เฉลี่ย 139 ผมจะดูว่าผมจะวิ่งได้ความเร็วเท่าไหร่ ผมก็จะ test ทุกเดือน เดือนแรกเนี่ยผมอาจจะได้ pace 6 กว่าๆเดือนที่2เนี่ยผมลงมาเหลือประมาณ 4 นาทีกว่าๆแล้ว อันนี้คือมีพัฒนาการที่ดี เดือนที่3เนี่ยก็เวลา pace ก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะแปะให้ดูว่า pace ผมดีขึ้นประมาณเท่าไหร่ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเดือนแรกนี่6กว่าๆเลย เดือนที่ 2 นี่อยู่ประมาณ 4 5 5 ประมาณเนี้ยเดือนที่ 3 นี่มา 4 4 9 แล้ว ก็ใช้สูตรอย่างที่ผมพูดไว้ก็ได้ คือถ้าเราตั้งใจจริงอ่ะขี้หมูขี้หมา 1 เดือนเนี่ย pace เราจะเร็วขึ้นอย่างน้อย 5 วิ ถ้าเวลาที่ผมห่างจากเวลา qualify ตัวเลขกลมๆแล้วกัน 20 นาที เพราะว่าผมต้องใช้เวลาซ้อมอย่างน้อย 4 เดือนมันถึงจะไปถึงตรงนั้นได้ ยิ่งถ้าใครห่างจากเวลานี้เยอะๆเนี่ยก็ต้องใช้เวลาในการฝึกซ้อมได้เยอะๆ ใช้สูตรที่ผมใช้ก็ได้นะครับ ทุกๆ 1 เดือนถ้าเรามีวินัยในการซ้อมเนี่ยมันจะเร็วขึ้นอย่างน้อย 5 วินาที ถ้าใครมีวินัยดีจัดมีการปรับท่าวิ่งมีการทำความแข็งแรงเพิ่มขึ้นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ 5 วิก็ได้อาจจะเป็น 10 วินาทีก็ได้นะครับ ข้อที่3เนี่ยครับการปรับท่าวิ่งอ่ะผมว่าสำคัญมากนะครับ เพราะถ้าให้ผมย้อนหลังไปเมื่อ 10 ปีที่แล้วอ่ะเวลาเนี่ยผมไม่อยู่ในหัวเลยว่ามันจะวิ่งได้ เพราะผมเคยซ้อมถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยแม้กระทั่งการที่จะวิ่ง 10 โลเร็วกว่า 45 นาทีอ่ะช่วงนั้นก็ทำไม่ได้ เพราะท่าวิ่งเราต้องยอมรับว่าถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆ ตั้งแต่พวกดริลล์เดียวเปลี่ยนชีวิตอะไรเงี้ยท่าวิ่งผมจะไม่ค่อยได้เรื่องเลย คือถ้าเป็นการวิ่งทรงนั้นเนี่ยแล้วมาทำเวลาที่ผมทำได้เมื่อ มกราที่ผ่านมา ผมว่าไม่มีโอกาสทำได้ หรือถ้าทำได้เนี่ยมันต้องใช้การซ้อมเยอะมากๆเพื่อมาชดเชย คือมันต้องทำแบบพวก endurance แบบเยอะมากๆมาชดเชยท่าวิ่งที่มันแบบไม่ค่อยได้เรื่องตรงนั้นนะครับ การปรับท่าวิ่งเนี่ยมันสำคัญยังไง มันสำคัญตรงที่ว่าทำให้เราสามารถออกแรงเท่าเดิม ผมไม่ค่อยชอบใช้คำว่าประหยัดพลังงานนะ ผมชอบใช้คำว่าเราจะออกแรงเท่าเดิม แต่เราวิ่งเร็วมากขึ้น เหตุผลที่ไม่ใช้คำว่าประหยัดพลังงาน เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยในการที่เราวิ่งมีความเร็วอะความเร็วไม่ได้ได้มาฟรีๆ ถ้าใครเรียนกฎฟิสิกส์มาเนี่ยมันเป็นกฎการอนุรักษ์พลังงาน ความเร็วไม่ได้ได้มาฟรีๆ เราต้องเอาอะไรไปแลกกับมัน เพื่อให้ได้ความเร็วนั้นมา สิ่งที่ไปแลกก็คือโภชนาการหรืออาหารทั้งหลายแหล่เนี่ยที่เราต้องป้อนเข้าไปเพื่อให้ตัวร่างกายเราเนี่ยในเซลล์ไมโตคอนเดรียเนี่ยผลิตพลังงานออกมาให้ได้ ATP ที่เพียงพอที่จะวิ่งความเร็วนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย พลังงานไม่ได้มาฟรีๆครับมันไม่ได้ประหยัดพลังงาน มันใช้พลังงานเท่ากันแหละ แต่ว่าถ้าเราปรับท่าวิ่งดีการออกแรงเท่าเดิมมันจะวิ่งเร็วขึ้นวิ่งเร็วขึ้น แต่ไม่หมายความไม่ได้ประหยัดพลังงานนะเพราะทุกครั้งที่เราวิ่งเราก็ใส่เต็มใส่จนหมดก๊อกแหละเพราะว่าเราต้องเอาอะไรสักอย่างเนี่ยไปแลกเพื่อให้ได้พลังงานนั้นมานะครับเพราะพลังงานอย่างที่บอกไม่ได้มาฟรีๆอะไรเงี้ย ผมจะชอบยกตัวอย่างเหมือนคล้ายๆที่เวลาที่เราขับรถเร็ว ที่เราโฆษณาทั้งหลายแหละรถยนต์คันนี้ประหยัดพลังงานคันนี้วิ่งจากกรุงเทพไปมาเลเซียได้ แต่ต้องวิ่งที่ความเร็วที่เขากำหนดนะความเร็วก็คือขับช้าๆไปเรื่อยๆความเร็วเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจขับช้าๆไปเรื่อยถึงจะถึงมาเลเซีย แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นโหมด power ขับแบบมีอัตราเร่งปูดป๊าดเนี่ยผมว่าอาจจะถึงแค่ภูเก็ตมาเลเซียไม่น่าจะถึงอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยครับความเร็วไม่ได้ได้มาฟรีๆครับมันต้องเอาอะไรไปแลก เพื่อให้ได้ความเร็วนั้นมานะครับอันนี้ ทำความเข้าใจให้มันตรงกัน
ครั้งหนึ่งผมก็เคยมีท่าวิ่งที่แย่ๆ วิ่งแล้วเจ็บ ความเร็วอาจจะมีพอตัว แต่ก็เหนื่อยถ้าอยากวิ่งใน pace ที่ต้องการ ครั้งแรกที่ผมรู้จัก drill ผมก็ทำส่งๆไปไม่ได้สนใจอะไรมาก จนวันหนึ่งผมตั้งใจฝึกฝน drill จริงจัง วันแรกๆก็เก้ๆกังๆ เขินบ้างเวลามีคนมองการทำ drill ที่ยังผิดๆถูกๆ ผมฝึกมันมาเรื่อยๆ จนมันช่วยปรับจูนท่าวิ่งผมให้มี power ช่วยเพิ่มระยะก้าวและทำให้การวิ่งลื่นไหล เชื่อผมนะว่า ถ้าคุณทำ drill จนคล่อง แล้วใส่ลงไปในท่าวิ่งจนคุณเปลี่ยนท่าทางการวิ่งได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแข็งแรงพอและซ้อมถึง คุณจะได้ความเร็วที่ตัวคุณเองก็ไม่เคยเชื่อว่าคุณจะทำได้ อย่าประเมินศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณเองต่ำเกินไป มาเรียนรู้การทำ drill ที่ถูกต้องกับอาจารย์เอกวิทย์แสวงผล โค้ชกรีฑาทีมชาติไทย โดยมีผมช่วยแนะนำเวลาที่คุณทำ drill แล้วติดขัด สนใจสมัครเรียนติดต่อที่ iStyle Sports ที่ Line ID @iStyleSport หรือโทร 0816419998
ทีนี้การปรับท่าวิ่งเนี่ยมันมี process ผมก็จะใช้ drill ต่างๆนะครับที่มีลงในคลิป YouTube ก็ค่อนข้างหลาย drill จริงๆ หลายๆ drill เนี่ยก็เป็น drill ที่ถ้าใครศึกษาลึกๆจริงๆเนี่ยหลายคนก็วิ่ง sub 4 หรือวิ่ง sub 3ได้ด้วยการ ดู drill ต่างๆใน YouTube นี้ครับตรงนี้มันช่วยอะไรมันช่วยเอาไว้ทำให้ระบบสมองสั่งการอะไรเนี่ยสามารถออกคำสั่งเพื่อให้เราเปลี่ยนแปลงท่าวิ่งไปในท่าวิ่งที่มันเป็นกลไกของที่สหพันธ์กรีฑาโลกเนี่ยเขาแนะนำได้นะครับก็จะมี drill เยอะแยะมากมายเดี๋ยวผมอาจจะสาธิตให้ดูบาง drill นะครับการทำความแข็งแรงร่างกายเนี่ยอันนี้สำคัญมากนะครับหลายคนอาจจะละเลยแต่ว่าผมค่อนข้างให้ความสำคัญกับมันนะเพราะจริงๆเราเป็นคนที่อายุมากแล้วเราไม่ได้อยากวิ่งเยอะอาทิตย์หนึ่งเป็น100 โลอะไรเงี้ยครับไม่ได้อยากวิ่งเดือนหนึ่ง400 กิโลอะไรเงี้ยครับเพื่อที่จะมีความแข็งแรงเพียงพอที่ไปวิ่งบอสตันมาราธอนตอนที่ผมวิ่ง3ชั่วโมง12นาทีไมล์เฉลี่ยผมนะครับโดย overall นะของทั้งปีในระยะการฝึกซ้อมเนี่ยเฉลี่ยที่ประมาณ72กิโลต่ออาทิตย์ไม่ได้เยอะมากอาจจะมีบาง week ที่มันทะลุขึ้นไป100แต่ว่าไม่ได้บ่อยมากไม่น่าจะไม่ถึง10ครั้งเดือนที่ซ้อมเกิน300โลก็ไม่ค่อยมีนะครับมีอยู่ประมาณสักไม่เกิน3เดือน ในระยะเวลาการซ้อมทั้งหมด 8 เดือนนี้ครับผมใช้การทำความแข็งแรงมาชดเชยการเก็บ mileage เยอะๆ เพราะการเก็บ mileage เยอะๆเนี่ยร่างกายเราค่อนข้างบอบช้ำหลายเรื่องทั้งฝ่าเท้านี่ร้าวระบมไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอเราอายุเยอะๆเราไม่ได้อยากวิ่งเยอะ ผมก็จะวิ่งพอประมาณ แต่ว่าอาศัยเก็บความแข็งแรง ความแข็งแรงก็มี หลายอย่างนะครับ ความแข็งแรง แกนกลางลำตัวความแข็งแรงของ ช่วงล่างทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะส่วนที่วิ่งด้านข้างก็ต้องทำก้นหลังก้นข้างนะครับทำทุกอย่างทำแฮมทำนู่นทำนี่เพื่อเอาความแข็งแรงตรงนี้ มาชดเชยไม่ให้ต้องมีการซ้อมที่มันหนักเกินไป ในส่วนตัวของผมคิดว่า อนาคตถ้าผมจะวิ่งให้เร็วกว่า 3 ชั่วโมง 10 นาทีเนี่ยผมอาจจะเพิ่ม mileage ขึ้นมาอีกประมาณไม่น่าถึง 20 กิโลต่อสัปดาห์ ก็อาจจะไปถึงประมาณสักอาจจะจาก 72 ไปถึง 90 กว่า แล้วก็ใช้ความแข็งแรงตรงนี้ไปชดเชย ผมคิดว่ามีโอกาสทำได้ ข้อที่ 5 นี่สำคัญมากครับก็คือการรักษาความยืดหยุ่นตลอดการซ้อม หลายๆคนเวลาซ้อมเยอะๆแล้วเหมือนกับเส้นเอ็นหรือว่ากล้ามเนื้อต่างๆแล้วมีการหดสั้นลง เนื่องจากว่ามันตึงทั้งตัวตัวอะไรตึงไปหมดเลย แล้วก็ทำให้ ช่วงระยางก้าวหรือว่าช่วงขาเราอ่ะช่วงก้าวมันสั้นลง นะครับพอตึงมากๆเนี่ยครับแทนที่เราจะ เวลาที่เราจะวิ่งเนี่ยเราอาจจะเหยียดขาข้างหลังไปข้างหลังได้ไกลกลายว่ามันเหยียดสั้นแค่นี้เอง นะครับแล้วก็กล้ามเนื้อต่างๆ ทั้งหลายแหล่เนี่ยมันตึงตัวไปหมดเลยเนี่ย ผมคิดว่ามันอาจจะมีโอกาสทำให้ ช่วงก้าวเราสั้นลงนะครับ วันที่ก่อนไปวิ่งที่ขอนแก่นมาราธอนเนี่ยครับประมาณช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยผมมีการไปยืดเหยียดเพื่อยืดให้ตัวช่วงขาเนี่ยผมมีความยืดหยุ่นเพิ่มขึ้น นะครับเวลาช่วงที่ก้าวแต่ละก้าวเนี่ยมันจะทำให้ตอนที่ผมเหยียดขาไปข้างหลังเนี่ยมันจะเหยียดได้ในมุมที่ค่อนข้างที่จะไกล ทำให้ก้าวแต่ละก้าวเนี่ยผมยาวขึ้น แล้ว รู้สึกได้เลยว่าการทำความ ยืดหยุ่น ก่อนที่จะไปวิ่งมาราธอนโดยผู้เชี่ยวชาญนะต้องแนะนำว่าโดยผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมันช่วยทำให้ผมวิ่งได้สบายค่อนข้างมากนะครับตอนที่วิ่งที่ขอนแก่นมาราธอนเหมือนช่วงขาผมจะยาวขึ้นแล้วก็ ใช้แรงน้อยใช้แรงประมาณเท่าเดิมแต่ว่าวิ่งได้เพสดีขึ้น ข้อที่ 6 นะครับผมคิดว่าตารางซ้อมที่ดีอ่ะมันมีผลตารางซ้อมที่ดีหมายความว่าไม่ใช่ตารางที่หนักมีงานหนักผสมงานเบา แต่โดย overall โดยรวมแล้วเนี่ยการวิ่งมาราธอนเนี่ย มันไม่ได้มีวันหนักเยอะ วันหนักหมายความว่าวันที่มีความเร็วสูงๆมีความเข้มข้นของการวิ่งเยอะๆมันไม่ได้มีเยอะ โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมแทบจะมีโซน1โซน2เป็นหลัก นะครับ speed work ไม่ค่อยได้มีเลย speed work นี่มีน้อยมากนะครับคือกุญแจสำคัญในการซ้อมพวก endurance ทั้งหลายแหล่เนี่ยครับห้ามฟันหลอเราจะต้องซ้อมมีความสม่ำเสมอมากๆนะครับถ้าเราซ้อมซ้อมหยุดหยุดซ้อมซ้อมขาดขาดหายหายอย่างเงี้ยมีอาการบาดเจ็บรบกวนบ่อยๆอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้พัฒนาการมันเกิดยากนะครับเวลาที่ตารางซ้อมฟันหลอก็หมายความว่าเราจะต้องมีการซ้อมแล้วหยุดเป็นช่วงๆการหยุดเป็นช่วงๆก็อาจจะ มีการยืดเหยียดไม่ดีอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีการซ้อมที่หนักเกินไปทำให้เราบาดเจ็บเราต้องหยุดรักษาอาการเป็นช่วงๆอะไรเงี้ยครับผมแนะนำว่าตรงนี้มันอาจจะทำให้เราซ้อมไปแล้วพัฒนาการมันจะมามาไปไปมาแล้วก็หายมาแล้วก็หายอะไรเงี้ยครับคำแนะนำตรงนี้ก็คือว่าเราจะต้องหาตารางซ้อมที่เหมาะสม ซึ่งจริงๆแล้วก็มีลงใน YouTube อยู่แล้วนะครับ หลักๆของเราจะงานเราจะค่อนข้างที่จะไม่หนักมาก แต่ใช้เวลาวิ่งความเร็วไม่ได้สูงมากนัก แต่ว่าใช้เวลานานๆ แล้วก็วิ่งพวก tempo หรือ interval เนี่ยก็มีบ้างประปราย แต่ว่าความเร็วต้องเหมาะสมกับต้นทุนตัวเองไม่ใช่วิ่งตามเพื่อนเร็วเกินไปบางทีอาจจะเสี่ยงบาดเจ็บได้ก็ได้นะครับ ถ้าคนที่ความเร็วช้าก็ tempo interval ก็ไม่ต้องไปตามเพื่อนก็ได้ก็ tempo interval ตามความเร็วของตัวเอง ก็จะทำให้ตารางซ้อมเราเนี่ยมีความสม่ำเสมอ ก็จะช่วยทำให้เรา ไปถึงจุดหมายได้ ข้อที่ 7 นะครับ ความสม่ำเสมอในการซ้อมนะครับอันนี้เป็นหัวใจหลักของการซ้อมของนักวิ่งที่เน้น endurance เน้นเก็บ endurance นักวิ่งมาราธอนนะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเราซ้อมฟันหลอตารางซ้อมฟันหลอมีความบาดเจ็บอะไรเกิดขึ้นปั๊บเนี่ย ขาดความต่อเนื่องปั๊บอ่ะ ไอตัวแอโรบิกของเราที่เก็บไว้เนี่ยมันจะ drop ทันที มันใช้เวลา drop ประมาณอย่างน้อย 2 อาทิตย์ขึ้นไปเนี่ยมันจะเริ่ม drop ชัดเจนแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าใครอยู่ใน phase การซ้อมมาราธอนแล้วต้องการเวลาเป้าหมายที่โหดๆมากนักเนี่ยครับ อย่างเช่นพวกบอสตันมาราธอนเนี่ยคุณจะต้องยืดเหยียดดีๆ พักผ่อนให้เพียงพอ อย่าเจ็บไข้ได้ป่วย อย่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับ เพื่อทำให้เรามีการซ้อมที่ต่อเนื่องนะครับส่วนตัวผมคิดว่าความหนักในการซ้อมเนี่ยหรือว่า mileage ที่เราต้องการเก็บเนี่ยมันจะมีความสำคัญ แต่เราต้องประเมินสถานการณ์ให้มันดีๆครับถ้ารู้สึกว่าเราต้องการเก็บ mileage ให้มันครบ แต่ว่ามันเสี่ยงต่อการบาดเจ็บ หรือว่าเจ็บป่วยไม่สบายปั๊บเนี่ยผมว่าบางมื้ออาจจะ skip หรือว่า ข้ามไปไม่ต้องซ้อมในบางมื้อก็ได้ครับ ยอมอดมื้อหนึ่งดีกว่าที่เราจะยอมอดหนึ่งมื้อดีกว่าที่เราจะอดซ้อมหลาย ๆ มื้อมาทำให้ performance เราตกชัดเจนนะครับ ขาดซ้อมหนึ่งมื้อดีกว่าที่เราจะบาดเจ็บแล้วก็ไม่สบายจนขาดซ้อมเป็นเดือนหรือว่าเป็นหลาย ๆ อาทิตย์เนี่ยครับสิ่งนี้มันจะทำให้ เวลาเป้าหมายที่คุณต้องการเนี่ยอาจจะไม่สำเร็จก็ได้นะครับ ข้อที่ 8 นี่เป็นเรื่องของการพักผ่อนนะครับ อาจารย์เอกวิทย์เขาเคยพูดเรื่องนี้ไว้ตั้งแต่สมัยที่ผมทำคลิปเรื่องการจัดตารางซ้อมแรกๆเนี่ยครับเราต้องพยายามเพิ่มปริมาณของไมโตคอนเดรียนะครับไมโตคอนเดรียจริงๆ ไม่ได้อยู่ในเฉพาะวงการวิ่งนะครับลอง search คำว่าไมโตคอนเดรียเนี่ยในวงการทางการแพทย์ก็คุยเรื่องนี้กันไว้เยอะเยอะมาก คือไอตัวพลังงานของเราที่เราใช้ในการวิ่งอ่ะมันมาในรูปของ ATP ซึ่ง ATP เนี่ยมันสร้างอยู่ในไมโตคอนเดรียลองไปฟังจากคุณหมอหลายๆท่านก็ได้นะครับไมโตคอนเดรียเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นโดยการออกกำลังกายเนี่ยมันจะเพิ่มปริมาณไมโตคอนเดรียมากขึ้น ยิ่งไมโตคอนเดรียมากขึ้นเนี่ยมันเหมือนเรามีโรงงานผลิตพลังงานเยอะขึ้นนะครับแล้วเราต้องการ ATP ในการเอามาใช้เป็นพลังงานในการวิ่งครับถ้าตัวไมโตคอนเดรียมันเหมือนเป็นโรงงานผลิตพลังงานเนี่ยถ้ามันมีเซลล์ตรงนี้ในร่างกายเยอะๆเนี่ยจะทำให้ตัว ATP เราที่ผลิตออกมาในการหายใจเข้าไป 1 ครั้ง หรือว่าในการปั๊มเลือดเข้าไป 1 ครั้งอ่ะมันค่อนข้างที่จะเยอะที่ไมโตคอนเดรียมันก็ วิธีการทำให้มันเพิ่มขึ้นก็คือ 1 ออกกำลังกาย เน้นโซน1โซน2เนี่ยเป็นโซนที่เพิ่มไมโตคอนเดรียได้ค่อนข้างมีประสิทธิภาพมากที่สุดแล้ว ข้อที่2ก็อาจจะเป็นเรื่องอาหาร แล้วก็เรื่องไอ้พวกเกลือแร่วิตามินต่างๆเนี่ยครับก็มีความสำคัญ เรื่องที่ 4 ก็เรื่องน่าจะเป็นเรื่องการพักผ่อน นะครับ ออกกำลังกาย นะครับออกกำลังกายแล้วก็เรื่องพวกอาหารต่างๆนะครับ แล้วก็พวกเรื่องเกลือแร่อะไรเงี้ยครับแล้วก็การพักผ่อนที่เพียงพอ จริงๆมีอีกข้อหนึ่งก็คือว่าความเครียด หลายๆคนที่ทำงานเครียดเนี่ยมันยากที่จะเพิ่มตัวไมโตคอนเดรียตรงนี้ให้เซลล์ตรงนี้มันมีประสิทธิภาพหรือว่าเป็นเซลล์ที่สมบูรณ์นะครับ 4-5 ข้อเนี่ยเราต้อง maintain ไว้ให้ดีในช่วงที่เราซ้อมเพื่อทำเวลาดีๆ เพื่อเพิ่มไมโตคอนเดรียที่มีคุณภาพนะครับ ออกกำลังกายโซน1โซน2นะครับกินอาหารพวกโปรตีนกินให้ถึงนะครับ แล้วก็ กินพวกวิตามินเกลือแร่ต่างๆ ให้มันถึงด้วย เพราะมันเวลากินเข้าไปเนี่ยมันต้องไปจับคู่กันแล้วเพื่อทำให้ตัวไมโตคอนเดรียมันสร้างได้ค่อนข้างสมบูรณ์นี้ผมไม่ได้พูดเองนะฟังคุณหมอมาหลายท่านก็พูดเรื่องนี้เหมือนกัน แล้วก็การพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็อย่าไปเครียด นะครับก็จะเพิ่มไมโตคอนเดรียให้มันสูงขึ้นได้ ข้อที่ 9 ก็โภชนาการโภชนาการจริงๆ ก็เกี่ยวข้องกับหัวข้อเมื่อกี้เนี่ยที่ผมพูดถึงเรื่องไมโตคอนเดรียครับโภชนาการก็คือเราต้องกินสารอาหารให้ถึงเพื่อทำให้การสร้างไมโตคอนเดรียที่มันสมบูรณ์แล้วก็กินพวกวิตามินเกลือแร่ต่างๆเนี่ยเพื่อทำให้เราเหมือนกับ recovery กลับมาได้เร็ว มันก็จะมีผลไม้หลายชนิด ถ้าเราไป search ในเมืองนอกมันจะมีผลผักผลไม้หรือถั่วต่างๆเนี่ยที่เวลากินเข้าไปแล้วมันช่วยส่งเสริม เรื่องประสิทธิภาพในการวิ่งของนักวิ่งให้ดีขึ้นนะครับลอง search คำว่าคำพวกนี้ในอินเทอร์เน็ตในต่างประเทศเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ไป ดูว่าเราถูกจริตกับอะไร อย่างผมหลักๆผมก็จะกินพวกอะโวคาโดกินพวกบีทรูทกินพวกเบอร์รี่ต่างๆอะไรเงี้ยครับ มีกล้วยมีมะพร้าวบ้างอะไรเงี้ยครับ แล้วก็พวกนี้แหละมันจะช่วยส่งเสริมทำให้เวลาที่เรา ซ้อมเยอะๆ แล้วเรามีความอ่อนล้าอ่อนเพลียเนี่ยพวกนี้มันจะทำให้เรา recovery กลับมาได้ค่อนข้างเร็ว ข้อที่ 10เนี่ยครับการซ้อม race pace นะครับการซ้อม race pace ก็คือเหมือนกับการจำลองสถานการณ์จริงในการซ้อมก็คือ สมมุติว่าตอนที่ผมตั้งใจที่จะวิ่งประมาณ pace ไม่เกิน 435 ก็วิ่งให้เร็วกว่า 435 เนี่ยผมก็ต้องช่วงใกล้ๆก่อนแข่งเนี่ยผมก็ต้องซ้อมตัว race pace นี้ นะครับซ้อม race pace ตรงนี้ผมก็ค่อยๆไต่ระยะขึ้นไป ครั้งแรกอาจจะชั่วโมงหนึ่ง ครั้งที่ 2 อาจจะไต่ระยะขึ้นไปเรื่อยเป็น15 โล 16 15 โล เป็น 18 โล เป็น 20 โล แล้วก็ไปจนสูงสุด 30 โล ถ้าเราซ้อม race pace ถึง 30 โล แล้วเรารู้สึกว่าไม่ได้ล้ามากมาย นะครับ ให้มั่นใจระดับหนึ่งเลยว่า pace นั้นเนี่ยเราสามารถยืนอยู่ในการแข่งขันได้ นะครับ แล้วก็ข้อดีของการซ้อม race pace เนี่ยเราจะรู้เลยว่าตอนนี้เรามีจุดบกพร่องอะไร บางคนอาจจะมีจุดบกพร่องเรื่อง มีเรื่องตะคริวเกิดขึ้น มีเรื่องแบบยังมีความทนไม่พอ หรือว่ามีเรื่องอาหารที่โหลดไปไม่ถึงเนี่ย เราก็จะรู้ตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่าเราจะต้องเตรียมตัวอะไรให้มันดีกว่านี้นะครับอย่างตอนซ้อม race pace ทุกครั้งถ้าไปถึงระยะ 30 โลเนี่ยผมก็จะมีการโหลดคาร์โบไฮเดรตเสมือนวันที่ผมวิ่งมาราธอนจริงๆเลยก็คือว่ามีการนอนพักผ่อนให้เพียงพอ มีการโหลดคาร์โบไฮเดรตดีๆ แล้วก็วิ่งในเวลาที่เวลาใกล้เคียงกับเวลาที่เราจะแข่งในวันนั้นๆ ข้อที่ 11 ก็คือการ tapering ที่ดีนะครับ คือว่าการลดระยะแล้วก็ลดความเข้มข้นในการซ้อมก่อนถึงวันแข่ง tapering ที่ผมเรียนมากับทางคุณเตอร์เนี่ยมันไม่ได้ tapering นาน มัน tapering อยู่ประมาณสัก 10 วันเองจำได้ไหมที่ผมบอกว่าผมซ้อมเฉลี่ยประมาณ 72 กิโล ต่อ week week สุดท้ายเนี่ยผมก็อยู่ 70 กิโลเหมือนเดิม แล้วก็ผมมา tapering จริงๆ ก็คือในช่วง 10 วันก่อนแข่ง week สุดท้ายเนี่ยก็ยังวิ่งอยู่ประมาณ 50 โล เหตุผลที่เราไม่ได้ tapering แบบลงมาครึ่งหนึ่งเลย เพราะว่าเราไม่ใช่นักวิ่งพวกระดับโลกที่เขาซ้อมกันทีแบบ week หนึ่งไปถึง 100-200 โลอะไรเงี้ยแล้วก็ tapering ลงมาครึ่งหนึ่งเหลือประมาณ 80 โล100หนึ่งอะไรเงี้ยครับของเรามันไม่ได้ซ้อมหนักขนาดนั้น โดยส่วนตัวเท่าที่ผมรู้สึกนะ ถ้าผมต้องการ maintain ความฟิตของผมไม่ให้มันตกลงเนี่ย อย่างน้อยขี้หมูขี้หมาเนี่ยผมต้องวิ่ง week หนึ่ง50 โลนะครับที่ pace ผมนะ ความเร็วมันจะ pace ที่เคยทำได้เนี่ยมันจะไม่ตกลง ถ้าต่ำกว่านั้นเมื่อไหร่อ่ะต่ำกว่านั้นติดต่อกัน2 week อ่ะผมคิดว่าผมจะยืนรักษา pace เดิมที่ผมเคยวิ่งไว้ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้น 50 โลเนี่ยเป็นอะไรที่ผมคิดว่า มันจะคงความฟิตของผมไว้ได้ week สุดท้ายเนี่ยผมก็เลยยังวิ่งอยู่ 50 โลอยู่เหมือนเดิม ไม่ได้ใช้สูตรเหมือนที่เราไปดูในเมืองนอกที่เขาลดทีแบบโอ้ลดที 40% 50% อะไรเงี้ยเราไม่ได้ขนาดนั้นเพราะเราไม่ได้ซ้อมเยอะ นะเราซ้อมแบบเราซ้อมน้อยมาก ยิ่งบางคนแบบช่วง peak ๆซ้อมแบบ 60 โลเนี่ยไม่จำเป็นต้องไป tapering แบบ week สุดท้ายเหลือแค่ 30 โลเนี่ยผมว่าน้อยไป ผมว่าอาจจะน้อยไป นะครับฮะ ก็ tapering ให้มีความเหมาะสม ในช่วง tapering เราก็ต้องมีลองวิ่ง race pace แบบเป็นช่วงๆดู เพื่อฝึกให้เราเคยชิน น้องสุกี้มี mileage มี Tailwind แล้วก็มี Maurten อะไรเงี้ยครับ มันจะเป็นซองเราใส่เข้าไปกิน นะครับ แล้วก็ กระดกตอนคืน แล้วก็เช้าก็กระดกอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยครับ มันจะทำให้ เหมือนกับเป็นการเติมพลังงานเข้าไปในร่างกายเราโดยที่น้ำหนักตัวไม่เยอะขึ้น แล้วก็ไม่ต้อง ไปรบกวนระบบการย่อยอาหาร ซึ่งมันอาจจะถ้ากินเยอะเกินไปมันอาจจะมีผลกับการขับถ่ายตอนเช้าก็ได้อย่างเงี้ยครับ ข้อที่ 13เนี่ยผมว่าการวางแผนความเร็วนี่มีความสำคัญมากนะผมเห็นเพื่อนๆหลายคนของผมเนี่ยเวลาไปวิ่ง ที่ต้องการ race pace แล้วเนี่ยมันไป ไปยางแตกช่วงประมาณกลางๆ หรือช่วงท้ายๆเพราะว่า วิ่งตอนแรกเร็วเกินไป เวลาที่เราวิ่งตอนแรกเร็วเกินไปเนี่ยแทนที่เราจะไปดึงพลังงานจากไขมันมาใช้ก่อนเนี่ยเรากลายเป็นว่าไปดึงพลังงานจากไกลโคเจนมาใช้ทันทีเลย หรือบางคนไปล้วงพลังงานมาจากพวกระบบ anaerobic อะไรเงี้ยซึ่งมันทำให้แลคติกมันสูงขึ้นสังเกตง่ายๆก็ได้ ถ้าใครเคยวิ่ง tempo บ่อย tempo ความเร็วแบบจัดๆมาก เวลาที่ heart rate เรา shoot ขึ้นไปสูงๆมากๆอะไรเงี้ยครับ กว่าที่จะมันเอาลงมาเนี่ยบางทีเราวิ่ง วิ่ง jog recovery อ่ะ โอ้เป็น 20 นาทีนะกว่าที่มันจะลงมาอยู่ ในระดับปกติอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นช่วงแรกเนี่ยอย่าวิ่งเร็วเกินไป วิ่งเร็วเกินไปหนึ่งมันไปกินพลังงานจากตัวไกลโคเจนไกลโคเจนเนี่ยมันจริงๆมันใช้ได้ชั่วโมงกว่าก็หมดละมันถึงต้องมีเจลในการเติมพลังงานตัวนี้กลับเข้าไปนะครับเพื่อให้พลังงานเพียงพอเนี่ยช่วงแรกก็พยายามวิ่งแบบ อาจจะต่ำกว่า race pace สักเล็กน้อยอะไรเงี้ยครับแล้วก็วิ่งแบบไปเรื่อยๆเคาะไปเรื่อยๆ จนรู้สึกว่ามันเริ่มไหลลื่นปั๊บเนี่ยก็ค่อยๆ ลองไต่ความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆนะครับพยายามอย่าวู่วามนะครับ รักษา race pace ที่เราเคยซ้อมตั้งแต่ตอนที่เราซ้อม30 โล หรือบางคนอาจจะซ้อมไปถึง 35 โลเนี่ยเราจะรู้เลยว่า ถ้าเราวิ่งตอนแรกไม่เร็วมากปั๊บเนี่ยไอ้ช่วงท้ายๆเราจะเร่งได้ เราจะเร่งขึ้นมาได้นะครับ ถ้าใครเคยซ้อมแบบเขาเรียกว่า negative split บ่อยๆเนี่ยครับ ออกตัวตอนแรกก็ช้ากว่าปกตินิดนึง แล้วช่วงท้ายมันจะเร่งขึ้น แต่ถ้าใครเคยซ้อมแบบว่าตอน ต้นออกเร็วอ่ะตอนท้ายจะเร่งไม่ขึ้นแล้วขาจะล้าก็ได้ ถ้าใครอยากพิสูจน์เรื่องนี้ผมอยากให้พิสูจน์ แบบนี้ลองดูก็คือว่าสมมติว่าเราจะวิ่งที่ pace 430 คุณลองออกตัวงี้ ลองออกตัว 10 โลแรกออก 440 นะครับ แล้วก็อีก 10 โลถัดไปเนี่ยไป 420เนี่ยลองดูอันที่ 1 นะ อันที่ 2 คือออกตัว 420 ถึง 10 โลปั๊บเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าไม่มีแล้วหมดแล้ว แต่ถ้าความฟิตเราถึงละเราออกตัว 440 ปั๊บเนี่ยพอเลย 10 โลปั๊บเนี่ยเราอาจจะยืน 420 ไหวนะครับมันต่างกันลองทดสอบดูก็ได้ ข้อที่ 14 ก็ผมว่ามันสำคัญมากนะ คือเมืองไทยมันร้อน ถ้าใครวิ่งเมืองนอกไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ อย่างผมวิ่งเมืองไทยเนี่ย ผมก็จะพยายาม ไม่ทำให้ แกนกลางลำตัวของผมมีอุณหภูมิสูงเกินไป เพราะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ร่างกายเราร้อนปั๊บเนี่ย มันจะดึงออกซิเจนมาไว้ที่บริเวณแถวผิวหนัง นะครับทำให้อากาศที่เราหายใจเข้าไปต่อหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะถูกแชร์ แทนที่ออกซิเจนที่เราหายใจเข้าไปเนี่ยมันจะถูกเอาไปใช้ ในการผลิตพลังงานเนี่ยมันจะถูกแชร์ไปที่บริเวณผิวหนังต่างๆ เพื่อระบายความร้อนออกจากตัวอะไรเงี้ยครับ ทำให้ heart rate มันสูงขึ้น ยิ่งช่วงนี้หน้าร้อนเนี่ยชัดเจนเลย คนที่พยายามวิ่ง pace เดิมในช่วงหน้าร้อนมันจะทำไม่ค่อยได้นะครับ สมมุติว่าช่วงหน้าหนาวเราเคยวิ่ง 4 430 ได้ ตลอด 60 นาที โดยที่ heart rate ไม่สูงมากเนี่ยช่วงนี้ทำไม่ได้แน่นอน เพราะว่า พอร้อนปั๊บเนี่ย ร่างกายเราจะดึงออกซิเจนมาไว้บริเวณตรงแถวผิวหนังแล้วก็เพื่อระบายความร้อน heart rate มันก็จะสูงขึ้นโดยอัตโนมัติเพราะออกซิเจนมันถูกแชร์ไปใช้งานนะครับ ตอนที่วิ่งในเมืองไทยเนี่ยผมไม่ได้รอให้ผมร้อนแล้วค่อยราดตัวนะ ตั้งแต่ตอนขอนแก่นมาราธอนตั้งแต่ station แรกในการให้น้ำจนถึงสุดท้ายเนี่ย ผมหยิบน้ำ เลือกน้ำเย็นด้วย น้ำเย็นมาราดตัว ทุกครั้งตอนเข้า station ที่รับน้ำ นะครับหยิบน้ำเย็นมาแล้วก็ราดผมเน้นแกนกลางนะไม่ได้ราดที่หัวก็เน้นแกนกลางเน้นหลังแล้วก็เน้นตัวอะไรเงี้ยครับ แต่ต้องฝึกราดนะตรงนี้เพราะว่า เคยไม่ฝึกเหมือนกันไม่ ตอนไม่ฝึกเนี่ยมันราดเยอะเกินไปแล้วมันรองเท้ามันชุ่มน้ำทำให้วิ่งไปวิ่งมาอาจจะเท้าพองได้อะไรเงี้ยครับก็ต้องราดให้มันพอเหมาะให้มันแกนกลางลำตัวมันเย็นก็พอแล้วครับหรือว่าถ้า รายการไหนมีพวกฟองน้ำเนี่ยก็หยิบฟองน้ำมาแล้วก็ เหน็บไว้ที่หลังเลยนะครับ คอยรักษาแกนกลางของร่างกายให้มันอุณหภูมิมันไม่ร้อนเกินไปก็จะทำให้ heart rate เราไม่สูงมากนักในการวิ่งมาราธอน นะครับทั้งหมดทั้งปวง 14 ข้อเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่ผมทำทั้งหมดนะในการวิ่งเพื่อให้ได้เวลา qualify Boston Marathon ผ่านคือ เวลา Boston Marathon มันค่อนข้างหินนะเราพลาดอะไรบางอย่างนี่แทบไม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นงานที่ค่อนข้างละเอียด ยกเว้นว่าถ้าเรามีความฟิตแบบโอ้โหฟิตมากๆเก็บ mileage มาแบบ เยอะมากๆเก็บสะสม mileage เป็นกระบุงอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ต้องซีเรียสเหมือนผมก็ได้แต่ว่า mileage ที่ผมเก็บเนี่ยมันแค่พอดีพอดีเองวิ่ง3ชั่วโมง12แต่ว่าผมเก็บแค่70กิโลผมว่าผมเก็บพอดีมากๆเพราะฉะนั้นมันพลาด detail สำคัญไม่ได้เลยนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็มาแชร์กันสำหรับคนที่ อยากวิ่งบอสตันมาราธอนนะครับซึ่งตอนนี้น่าจะมีการแข่งขันอยู่นะครับแล้วก็ใครที่คิดว่าจะยื่นบอสตันมาราธอนปีต่อๆไปเนี่ยก็ วางแผนให้ดีแล้วก็เตรียมความพร้อมให้ดีตั้งแต่เนิ่นๆนะครับผมเชื่อว่าทุกคนทำได้เพราะว่าตัวผมเองอายุ 52 ก็ไม่คิดว่าจะวิ่งความเร็วนี้ได้ก็สุดท้ายก็ทำได้แล้วก็ มั่นใจเหมือนกันว่าในอนาคตผมน่าจะวิ่งได้เร็วกว่า3ชั่วโมง10นาที นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่จะ qualify Boston Marathon นะครับ